สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่าน มา เอ๊ะ โอ้ย เอาเวลาไปเรียนแล้ว อุ้ย นู่น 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 เพ่ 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 ทางนี้ เฮ้ย เพ่ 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 มา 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 ไปเรียนแล้ว ไป สายแล้ว สายแล้ว ไปเรียนสายแล้ว เด็กน้อยไปเรียนสายแล้วครับ ฮะ เร็วมา มาเร็ว สายแล้ว มา ไปใส่ โอ้ย อย่าแวะเถอะ ไป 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 ขากลับค่อยแวะ ขากลับค่อยแวะ แล่นไปอย่างเดียวเลย ไปแล้ว ไปแล้ว พี่น้องเอ้ย เอ้ย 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 เครียด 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 แล้วบ่ได้แวะ เครียด มา ไปเลย ไป ไปเลย สายแล้ว เร็ว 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 มา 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 สายแล้ว สายแล้ว เฮ้ย ไปแวะบ่ได้ มันสายแล้ว มันสายแล้ว มา ผอ. สิหักคะแนน เร็ว มา มาเร็ว เฮ้ย มา อุ้ย อย่าแวะเถอะ อุ้ย มา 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 ยามค่ำค่อยแวะ ยามค่ำค่อยแวะ มา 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 ไป ไปนี่ เลี้ยวไปนี่ พี่ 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 มาเร็ว มาเร็ว เขาจะจำตรงที่เขาเคยแวะได้นะครับแม่ๆ มา ตาเพิ่นเครียด มา ดู ไปก่อนเด้อ พ่นไปก่อนเด้อ กันแนวเอ้ย แล่นไล่จิกคนโลดเด้อ กันแนวเอ้ย แล่นไล่รถเด้อ พุ้น ไก่น้อยแล่นมาแล้ว <laughs> หน้ามองมานี่ เอาเร็ว โอ้ย เขาเรียนกันหมดแล้ว ของไปสาย นี่ มา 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 มามามา มามา มา เยอะ มาเร็ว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  ไป มามามามีมามา ไป เฮ้ยหน้านี่ ไปเลยเอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ เอื้อโอ้โอ้มืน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  ครับครับ ไป ไป ไปพี่ถอยถอยมาถอยมา แม่ มาอ้อนน้องแล้วครับผมมาอ้อนน้อง มาเร็วมา มาเร็ว มา มา โอเค
มันตื้นอันนี้แหละ เอาเสานี่แหละมันตื้น
ตัวเขาก็ยาวอยู่ได้ล่ะ
บ่เอาสิเอาเสานี่ล่ะ มันจืดมันจะมากินง่ายเอามีดมาตก เดี๋ยวพี่สั่งนะ
ไปมามัดช้างอะ
โอ้ย
เฮ้ยอุ้ย
เดี๋ยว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 เจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยว
ได้ไปเหยียบตีนพระเจ๊ก
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมพระเจ๊กมันให้นะครับเฮ้ยเยอะไหมไหม
เขาก็ได้ว่าตัวยุ่งไงวะ ยุ่งไง
เฮ้ย มาจับถือกล้องอันนี้
ขอบคุณแม่ซีนะคะ ที่สั่งย่าตุ๊กแกรอน้องเลิศลักษณ์นะคะ
คิดถึงตา สู่แดนเศร้า
นะเดี๋ยวพี่ที่ไม่กลับมา
ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผม
เว้ยเว้ยจะขึ้นหลังคาไว้สั่น
อยากลงไปอยู่ครับแต่ว่าสายไม่พอ
เราจะมาเอาท่าทางในชีวิตประจำวัน มาเป็นท่าออกกำลังกายกันเอง
นี่นะคะญาติเราก็เหลือเยอะนะคะกำลังเปิดเรียนนะคะ
กับพวกเรา รถแห่ดนตรีสกุลพาซาวในวันนี้ ให้ทำตาม
มาโรงเรียนลากหลังลอยนะคะหลังลอยลอยสุด
สาวหล่อกลับบ้านกันทุกคน เอาเยี่ยมเท้าจ้า เอารู้ไหมการออกกำลังกายมันดียังไง
จ้องกันแล้วนะคะจ้องกันแล้วพี่กับน้องไม่ได้เจอกันนาน
เบาหวานจะลด ผดผื่นจะหายไป โอยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าเนี่ย จะเด้งเด้งเด้งสมองจะเล่นปี
วันนี้มาโรงเรียนสายนะคะนี่ เต้นเราเต้น มาหอดมาสีเสาเลยค่ะนี่
ท่าแรกนะคะท่าแรก เอาทำเป็นกันหรือเปล่าเนาะ เอาถ้าบอกแท็กซี่อะ เอา เยี่ยมเลย คือมีนอกมาที่นี่ ของนักดนตรีเขาบอกให้ยกมือเอาเลยต่อ เอาเยี่ยมมือขึ้น เอาเตรียมตัวนะคะเตรียมตัว เอา
เอาเตรียมตัวเตรียมตัวโบกโบกโบก โบกโบกโบกหัวโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบก พี่ฟ้านะคะพี่ฟ้า
เอาท่าที่สอง
ให้แม่แม่ควรนะคะพ่อควรออกกำลังกายนะคะนี่
เอารีดผ้า เอายกมือขึ้นระหว่างเอว แล้วบิดตัวไปมา เอานับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ดูนะคะมาหลังเขา โอ้ย่าไม่ยอมกินเลย นั่น ยังไม่ทันได้ทำความสะอาดให้นะคะนี่
เอาท่าที่สามนะคะท่าที่สามเอาท่าปั่น
เลย แผลแห้งแล้วนะคะ แผลแห้งแล้ว
เอาเยี่ยมเลยแล้วก็
นั่นคือใส่โศกอันนั้นยาวเถอะลูก มันจะเล่นได้นั่น ส่วนเงียนไหม เฮ้ย เฮ้ย อีกสักหน่อยก็จะตีกันค่ะ ก็ใช่เลย
เอาขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาช่วยกันโอบกับเด็กกับทีมงานรถแห่บริการซาวด์ในวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะ
เนี่ย ขอบคุณแม่พี่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ